สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสั้นๆ ที่จะมาพูดถึงเหรียญ Stop Elon แบบคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับ คือเดิมทีผมเห็นเหรียญเนี้ยเมื่อประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว ผมนึกว่ามันเป็นเรื่องตลกขำๆนะ จนกระทั่งตอนนี้มันมาออกหัวข้อข่าวใน Yahoo Finance แล้ว นี่นะครับเขาบอกว่า Bitcoin stabilizes as Musk backlash spawns new crypto Stop Elon นะครับ ก็ Bitcoin เนี่ยนะครับก็พยายามที่จะเสถียรราคาให้มันคงที่นะครับ หรือพูดง่ายๆไม่ต่ำกว่า สี่หมื่นสองพัน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะครับ มันก็พยายามเล่นกำลังภายในกันอยู่ แล้วในขณะที่คุณอีลอน มัสก์แกแบบว่าโดนกระแสโจมตีเยอะเนี่ยนะ ก็มีเหรียญใหม่คลอดออกมา ชื่อว่าเหรียญ Stop Elon เพื่อนๆเชื่อไหม หยุด Elon ชื่อเหรียญหยุด Elon นะครับ นี่นะครับก็หน้าตาของมีมโลโก้ของมันข่าวนี้ดังไปทั่วโลกเลยนะ อ่ะ เรามาดูกันนะว่าเหรียญเนี่ยเป้าหมายเขาว่ายังไงนะครับ นี่เขาบอกว่า Stop Elon's plan is to use the capital raised through the project to gain full control of Tesla stock and fire the firm ซี อี โอ นะครับ เขาบอกว่าแผนของเหรียญ Stop Elon เนี่ยนะครับ ก็จะระดมทุนเพื่อที่จะเอามาซื้อหุ้นน่ะ พูดง่ายๆว่าซื้อหุ้น Tesla Stock อ่ะนะครับ แล้วก็เข้ามามีผลในการโหวต ซี อี โอ ออกอ่ะนะครับ คือจะมาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แล้วก็ไล่ ซี อี โอ ออกประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นผู้ผู้ถือหุ้นเพื่อที่จะมีอำนาจในการโหวตนะครับ มีอำนาจในการออกเสียง เวลาเขามีการเปิดองค์ประชุมมีไตรมาสที่จะโหวตว่าใครควรจะไปใครควรจะอยู่เนี่ยนะครับ แกพยายามจะเป็นอย่างนั้นนะ The developers also took some additional steps to make the coin attractive to investors, like destroying forty percent of the token supply and then distributing six percent of transaction fees back to the token holders นะครับ คนที่พัฒนาเหรียญเนี้ยก็พยายามที่จะทำให้เหรียญเนี้ยมันมีเสน่ห์โดยการที่เผาเหรียญ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คืน หกเปอร์เซ็นต์ ของค่า fee เนี่ยนะครับ ค่า transfer fee เนี่ยให้กับผู้ถือเหรียญนะครับ นั่นคือคร่าวๆของเหรียญ Stop Elon นะครับ เสียงในวงการก็ประมาณนี้ เขาบอกว่าเหรียญ Stop Elon เนี่ยอยากจะเข้ามา คือเป้าหมายหลักๆเลยก็คือเนี่ยทำลาย Elon Musk ทำลายชื่อเสียงของคุณ Elon Musk เนี่ย อ่ะ อย่างมาดูเนี่ย Welcome to Stop Elon, a community created to destroy the biggest market manipulator of them all นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ community ของ Stop Elon นะครับ ใน community เนี้ยเป้าหมายของเราก็คือทำลายคนที่มาปั่นราคาเหรียญ Cryptocurrency แปลประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือคุณอีลอน มัสก์เนี่ยนะฮะ คืออาจจะมีแผนที่จะลึกไปกว่านั้นที่อาจจะไม่พูดแบบอาจจะแบบไปซื้อสื่อหรืออาจจะเขียนข่าวที่มันมาโจมตีอีลอน หรือว่าอาจจะไอเรื่อง เป็นผู้ถือหุ้นและมีอำนาจขนาดที่ว่าไล่ ซี อี โอ ออกเนี่ยโอ้ผมว่ายากผมว่ายากนะครับอันนั้นส่วนตัวนะแต่ว่าในโลก Crypto อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแรงบันดาลใจของเหรียญเนี่ยก็คือเข้าใจกันได้ว่า เอาล่ะ คือป๋าอีลอนแกมาเล่นอย่างเงี้ยนะหลายคนก็ก็กิ้วอ่ะเพราะเนี่ยเพื่อนๆดูข่าวเอาดูข่าวอย่างข่าววันนี้นะครับบอก อี วี startup Fisker will not accept or invest in Bitcoin นะครับ หัวข้อข่าวนี้คืออะไร บริษัท ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าบริษัทใหม่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับซึ่งมีชื่อเสียงเริ่มจะมีชื่อเสียงนิดนึงแล้วชื่อบริษัท Fisker นะ ซี อี โอ เขาออกมาบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีแผนที่จะรับ Bitcoin นะแล้วก็ไม่มีแผนที่จะลงทุนใน Bitcoin เพื่อนๆนึกดูนะ คือ คำว่ารถยนต์ไฟฟ้า เอาง่ายๆว่าคนที่มี Tesla เนี่ย เราเดาได้เลยว่าน่าจะมี Cryptocurrency ถูกต้องไหมนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ล้ำเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยโหมันเป็นอะไรที่ล้ำๆคนที่ทำอะไรล้ำๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะต้องแบบนะมี digital currency มีอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เข้ามาอยู่ในวงการอย่างพวกเราเงี้ยนะ และการที่บริษัทแม้กระทั่งบริษัทสตาร์ทอัพมาตามอีลอนมัสก์อย่างเงี้ย เอ้ยมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า เนี่ยเหรียญ Stop Elon เนี่ยเขายังยอมรับเลยว่าเฮ้ยคุณอีลอนมัสก์แกแบบ มีอิทธิพลต่อวงการ Crypto จนจนกระทั่งเราต้องมาแบบ ระดมทุน โค่นล้มอำนาจอะนะครับ และบริษัทนี้ออกมาเนี่ยผมเชื่อนะผมเชื่อว่าเผลอๆก่อนที่ออกข่าวว่าบริษัทนี้จะไม่รับเนี่ยผมว่าแผนก่อนหน้านี้เขามีแผนที่จะรับหรืออาจจะมีแผนที่จะลงทุนใน Bitcoin ด้วยซ้ำไป นะฮะแต่เขาคงไม่มาบอกแล้วว่าอ๋อวางแผนไว้แล้วแล้วเพิ่งมา ล้มเลิกนะเพราะว่าคือบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยแน่นอนละจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเขาจะต้องโอ ผู้ถือหุ้น นะครับและอย่างที่ผมเคยเรียนนะบรรยากาศอย่างนี้เนี่ย คนที่เป็นผู้ถือหุ้นไม่ว่าจะเป็นเล็กๆหรือใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ต้องคิดละเอ้ยอย่าไปซี้ซั้วนะอย่าเพิ่งไปซี้ซั้วกับ Bitcoin ตอนนี้นะ เพราะถ้าเนี่ยเกิดข่าวไม่ดีว่าหรือไม่สนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะอัวเสียหายแน่นอน นะครับก็จะเป็นในลักษณะนั้นซึ่งผมเห็นผมเชื่อว่า บริษัทไทยเนี่ยตอนนี้นะครับ ที่รับ Bitcoin อะไรเงี้ยก็อาจจะอยู่ในช่วงที่เฮ้ยกลืนไม่ได้คายไม่ออกนะครับและทำให้บริษัทใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ก็ต้อง เดี๋ยวขอดูเชิงก่อนขอดูเชิงก่อนเพราะอะไรเพราะว่า ในอนาคตถ้าเกิด ป๋าอีลอนแกออกมาบอกว่า โอเคตอนนี้พลังงานมันเริ่มแบบว่าสะอาดแล้วเดี๋ยวก็มีคนตามเข้ามาเดี๋ยวก็มีคนตามโอเคเราก็เปิดรับแล้วนะหลังจากที่เราคำนวณค่าไฟดูแล้วอะไรเงี้ยมันมีผลต่อสิ่งแวดล้อมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าจะต้องเกิดขึ้นนะครับ นั่นแหละเพื่อนๆก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับข่าวเหรียญ Stop Elon นะเพราะว่า วันนี้ ข่าวน้อยมากนะเพื่อนๆ ซึ่งผมไม่ชอบนะ วันที่มีข่าวมาอัปเดตน้อยๆเนี่ยนะครับ ตัวผมก็มี ให้อ่านน้อยนะครับ ข่าวใหญ่ๆก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อเทคนิคอลว่าเฮ้ยเท่าที่ดูจากกราฟแล้วเนี่ย มันจะโฮได้ไหม มันจะโฮได้ไหม ราคาเนี้ยมันจะไม่แตะลงไปหอมแก้ม สี่หมื่นสองพัน เหรียญอีกได้ไหม นะครับ เพราะถ้าหลุดไปเนี่ยโอกาสหลุดโลกมันก็สูง นะครับ แล้วจะทำให้ alt season มันพังไปด้วยหรือเปล่า นะครับ ซึ่งหลายคนสงสัยเอ้ย alt season alt season อะไรอย่างเงี้ยนะ มัน มัน มันจะพังไหม มันจะเกิดขึ้นไหม มันจะมาอย่างอะไรอย่างนะครับ คืออย่างที่ผมเรียนเมื่อวานนะ ในเรื่องของ alt season เนี่ยเพื่อนๆ มันก็เพิ่งเกิดได้แบบ สองฤดูครึ่ง สามฤดูประมาณนี้นะฮะ แต่มันก็ไม่ได้มี indicator คือมันจะมีหลายทฤษฎีนะ หลายทฤษฎีว่าไอ้ alt season มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะต้องมีเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตาม step นี้ถึงจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแต่ละทฤษฎีก็ไม่เหมือนกันอีก นะว่า alt season มันถูก trigger ขึ้นมาตรงไหนนะครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อวานที่ผมเห็นก็คือว่า Bitcoin มันเริ่ม sideway นิดนึงนะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆมันก็ดัน มันก็เริ่มแบบว่าเดินหน้าโดยที่ไม่สน Bitcoin นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้า Bitcoin มันลงแบบอย่างเงี้ยหลายวันติดแล้วลงวันละ สอง สามเปอร์เซ็นต์ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ คำว่า alt season ก็ตัดหัวไปได้เลย ตัดออกไปได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่ผ่านมา alt season ที่ผมเห็น จากคนที่เป็นคนชอบวิเคราะห์ข่าวและตามข่าวแล้วเทรดเทรนด์ bottom line ของมันก็คือเหรียญที่ขึ้นมาใน alt season เนี่ยนะครับ มันเป็นเหรียญที่มีพื้นฐานที่ดีเพื่อนๆ มันเป็นเหรียญที่มีพื้นฐานที่ดี มันเป็นเหรียญที่ นอกจากมันไม่สน Bitcoin แล้วบางกรณีมันจะไม่สนว่าไม่มีข่าวดังๆมานะครับ มันเป็นเหรียญที่มีพื้นฐานที่ดี เพราะฉะนั้น หลายคนเนี่ยยังคอมเมนต์เข้ามาถามผมว่าพี่ตอนนี้ผมเข้าดีไหมเหรียญนี้นะครับ บางทีอยู่ในลำดับที่ สองพัน กว่า หรือว่าเหรียญอะไรที่มันไม่ได้อยู่ใน top ยี่สิบ เนี่ย คือผมไม่สามารถบอกได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนเทรดเทรนด์ผมต้องการเทรดเหรียญที่อยู่ใน Market Cap สูงๆนะครับ คือ เหมือนกับผมจะลงทุนกับเด็กคนหนึ่ง นะครับ ถ้าแบบผมผมมองอย่างนี้ผมมองว่าผมถ้าผมจะลงทุนกับเด็กคนหนึ่งเนี่ย ผมอยากลงทุนกับเด็กที่ เรียนมหาวิทยาลัย ชั้นนำของประเทศ อ่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือต้องเรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำจากประเทศก่อนนะครับผมถึงจะอ่ะ เดี๋ยวอ่ะให้ค่าขนมให้ค่าขนมเข้าไปนะครับ ส่วนบางคนที่อาจจะฉลาด แล้วตอนนี้เขาอาจจะ เขาอาจจะโตช้าหรือว่าไปอยู่นะอาจจะอยู่ในที่ที่ธุรกันดารอาจจะเรียนมหาวิทยาลัยที่เป็นวิทยาเขตที่ เขาผมเชื่อว่าเด็กคนนั้นอาจจะฉลาดนะครับผมอาจผมก็ลงทุนกับเขาแต่ว่าไม่ใช้เงินจำนวนเยอะ นะครับอาจจะแบบอ่านิดหน่อยแล้วถ้าเขาฉลาดมากขึ้นแล้วเขาไต่ระดับขึ้นมาเนี่ยเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ยโอเคผมอาจจะให้เงินค่าขนมเขามากขึ้น นะครับผมมองใน ลักษณะแบบนั้นนะครับ เพราะว่า ผมต้องนอนให้หลับนะครับในวงการ Crypto เพราะว่าไอ้ก่อน สองพันสิบเจ็ด เนี่ยคือผมทำอะไรซี้ซั้วมาเยอะไงเพื่อนๆทำอะไรซี้ซั้วมาเยอะไปลงทุนตามข่าวว่าไอ้นี่ดีไอ้นี่มันเทรนแรงไอ้นี่มาอะไรแรงเนี่ยนะครับทำให้เกิดอะไรขึ้นเจ๊งนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป สร้างศัตรูให้พอร์ตเราอะนะครับโดยที่ไม่มีความจำเป็น อย่างในขณะนี้ เหรียญ ผมที่ถือว่าอยู่ใน top ยี่สิบเนี่ยนะครับก็ยังก็เนี่ยมีผลเพราะข่าวเพราะอะไรเนี่ย แต่ผมถือว่าผมชิวๆสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมอาจจะคือผมไม่ทำอะไรผมก็นั่งดูปล่อยมันไปนะครับดูละครดูเนี่ยข่าวเนื้อ Stop Elon บ้างอะไรบ้างนะครับนั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไป แต่ เนี่ยนี่คือเหตุผลที่ผมแบบไม่กล้าแนะนำในเรื่องของราคานะเพื่อนๆต้องเข้าใจอย่าน้อยใจเด็ดขาดว่าทำไมผมถึงไม่บอกว่าพี่เข้าดีไหมพี่ช้อนดีไหมอะไรดีไหมนะครับ คือ ถ้าผมไม่รู้ว่าหนึ่งคุณอายุเท่าไหร่ ใช้เงินเย็นหรือเงินร้อนมีภูมิต้านทานมีประสบการณ์เคยเทรดอย่างอื่นมาไหมนะครับ ถ้าผมไม่รู้แบบรายละเอียดย่อยๆอย่างเงี้ยผมตอบไม่ได้ นะครับถ้าผมตอบไปแล้วคนอื่นมาอ่านแล้วก็ลงทุนตามคุณอย่างที่ผมคุยกับคุณเนี่ย แล้วเขาเจ๊งอ่ะ แล้วเขาเครียดอ่ะ นะครับคือ ไม่มีใครร้องไห้แทนเรานะเพราะฉะนั้นเอาข่าวที่ผมพูด ไปคำนึงเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับไปดูช่องที่เขาพูดถึง เทคนิคของกราฟหรือบางช่องเขาหลายช่องเลยอะที่เขากล้าบอกว่าเนี่ยเป็นจุดที่เข้าได้จุดนี้ออกได้นะครับและเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินทุกคนจะต้องตัดสินไม่เหมือนกันนะมีทฤษฎีไม่เหมือนกัน port size ก็ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นเอาตรงนั้นมาเป็นองค์ประกอบแต่อย่าพยายามหาอะไรที่มันเหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่าตรงนี้เข้าได้เลยสองบาทแล้วไปขายที่สองบาทห้าสิบไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไม่เกิดขึ้นเพื่อนๆมันไม่ใช่อะไรที่ระยะยาว เรา ชนะได้ สองสามดาบเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ พอไปเจอดาบใหญ่เนี่ยมัน เจ๊งกันทั้งกองทัพอ่ะ ซึ่งผมเห็นบ่อยมากในช่วงก่อนมันเจ๊งกันทั้งกองทัพเลยนะ นะเพราะฉะนั้น มองเยอะๆนะครับดูเยอะๆอย่าอย่าพยายามหาอะไรที่มันง่ายมันไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้นนะครับ และถ้าจะให้ผมพูดว่า ทั้งหมดเนี่ย คนที่จะโตพอร์ตได้เนี่ย มันเหรียญแทบจะไม่เกี่ยวเลยนะ คือจริงๆนะ ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ เหรียญอาจจะเกี่ยวนิดนึงนะครับ ถ้ามีความรู้ในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของ fundamental โอเค อันนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ money management ผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรอะนะครับ ถ้าบริหารการเงินไม่เป็น คือนั่นคือ คุณอยู่วงการนี้ยากนะครับ ยาก ไอไอจะไปได้ลงทุน สิบ บาทได้มา ยี่สิบไออย่างเงี้ยมันมันเกิดขึ้นได้กับทุกวงการอะนะครับ แต่ว่าในระยะยาวอะนะครับ มันอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นบริหารพอร์ตให้ดี บริหารพอร์ตให้ดี ใช้เงินเย็นใช้ปริมาณน้อย dollar cost average มันอยู่แค่นั้นเองนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จตรงนี้ไม่ใช่อัจฉริยะนะ ที่ผมไปเจอไปคุยมานะ ไม่ใช่อัจฉริยะนะครับ ไม่ใช่แบบคนที่แบบโอ้โหแบบมาอธิบายแบบละเอียดเละเทะแบบยิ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 บเลยนะ พูดนู่นพูดนี่อย่างเงี้ยไม่ใช่นะ คนที่แบบผมไปเจออาเซียนักลงทุนใหญ่ๆบางคนไม่มีความรู้ด้วยเพื่อนๆ แต่ว่าหัวใจเขาอาจจะไม่เหมือนคนทั่วไปที่ผมสังเกตนะ ใจเย็นนิ่ง ไม่ปล่อยให้อะไรมากระทบความรู้สึกเขาเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนโชคดีการ์ดอย่าตกนะครับ ใส่หน้ากากไปไหนมาไหนระวังตัวนะครับ ดูแลเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเงินให้ดี พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ดูต่อไปครับผม